ปนาน
ฮะ
มาอย่างอยู่นี่แวดแวดวันวันอย่างครับสวนกุ้งนี่ฮะ
นางก็มาไปเลยงานนะเอวไอ้ค่ะเจอได้ อย่างเหล็กเด็ดกาข้าวเด็ดกาหมีได้ไปเลยอย่ากะลุง
อ๋อ
ว่าง
บ้าง
อืมคนเฮาสังคนก็สลิดมันค่อยดีลุง มันไปแวดวันวันแล้วเฮาก็ส่องพ่อไอ้กะเป็นหูเป็นตางปูเสีย
เออ อ๋อเขามาแวดกุ้งเหรอ
เออ
<laughs>
เขามาเล่นกุ้ง
คุณนานนี่นะเดี๋ยวจะบอกหมอมาสักคำมา เดี๋ยวผมก็จะไปหากุ้งเหรอ
ไปอย่าง
มีเรื่องจะเคลียร์กันหน่อย
กะ
ประเดี๋ยวเนี่ย กุ้งมีต้องครับผม
เออกะ หันอุ้ย ได้ละได้ละได้เรื่องละเอา อีกุ้งไม่ต้อง เอา เดี๋ยวต้องโทรไปรายงานป้าละ ฮัลโหล ป้า อย่างฮั่นอ่ะ เออเมาอยู่กับบ้านนะกา มาเที่ยวเนี่ยเกิดเรื่องไงหูคอ
มาไล่ขวัญ
มาแล้วครับ
มามาอู้กันก่อนมาเคลียร์กันก่อน
ไอ้ไม่ได้ตั้งใจเนาะ
อันที่ว่าตั้งใจบัดตั้งใจนั่นนะน้องบัดได้โตดเข้าใจก่อนเวลาไอ้ขวัญจะเนี่ยอะอย่างไอ้ขวัญก็ต้องระมัดระวังกะ
อืม ก็น่ะไอ้ก็ระวังที่สุดแล้วว่าจะให้ไอ้จะใดอ่ะ
ก็ไอ้ขวัญต้องรับผิดชอบกะ
รับผิดชอบ
อืม
อืมก็จำเป็นนะน้องมันไม่ได้มันนะไอ้ก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะ
แล้วประเดี๋ยวเนี่ยอู้มาว่าไอ้ขวัญจะรับผิดชอบอย่างไร
อืมก็เอาน้องว่ากันแล้วกันเด้อ ตะกี้นะน้อง ปุนหานมันอยู่หั่นไอ้แกล้งปุนหานไปละมันขี้อู้มันขี้เหล้ามันแปลงกำ
ก็หลายเตือนแล้วนะพ่อหนานเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้
เขาแล้วก็เกือบบรอดฮะ
ไอ้จูมันไปปุ่นละ
จุหรือว่าได เอาไอ้ขวัญ
ฮะ
เรื่องนี้น้องหูเรื่องเนอะ
ก็บ่เป็นอย่างหน้า
โอ้ก็เดี๋ยวมาเป็นเรื่องเป็นราวแหม
เนาะ คือความร่วมมือไอ้น้อย
อืมก็เดี๋ยวก่อนกาจะหูเรื่องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเจือน้องเตอะ
<laughs> เออ
ฮะ มันขนาดนั้นเลยกะหนาน โห เออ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 นานอยู่หั่น กะเดียวป้าจะไป อืมอยู่หั่นเนอะห้ามไปไหนเนอะ เออเออเอออีเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหามันขำบ้านกุ้งหั่นเลยก้อยล้อมันจะเป็นอย่างไรเออเออจะไปประเดี๋ยวเนี้ยเออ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  อืมปูขวัญนอปูขวัญ สักหมกใดหา อืม นานไปไปส่งป้า
ก็น่าป้าขาใจแล้วก็อีลุงนี่ได้หาไปสอบชีวิตอีกุ้งนำเดียวเนี่ย
ขนาดนั้นเลยกะ
โอ้
โอ้ยเลี้ยงถูกเก่าปะบะกุ้งไปห้าไปชีวิตเปิ้น
เมา อยู่บ้านน่ะป้าก็
อย่างใดเนี่ยก็ไปโหเรื่องจะได้นะ
ป้า
มีนะฮั่น
ฮะ
อ
ไอ้ขวัญ
ื
ฮะ
ม
มาแล้ว
อะไร ฮะประเด็นมึงทำเรื่องอย่างไว้มึงทำเรื่องอย่างไว้ฮะ
ไอ้ยังไอ้ยังมาเดียวเนี่ย
ไปห้าไปชอบไปอย่างอีกุ้งมึงอย่างให้อีกุ้งประเดี๋ยวเนี่ย ฮะ
กุ้งไหนๆก็ไหนๆละบอกไปเอียดเลยว่าไอ้ไอ้ไอ้รับผิดชอบหยัง
โหปีบัดเดี๋ยวนี้ไอ้ขวัญต้องรับผิดชอบก้า
ฮะรับผิดชอบไอ้หยัง
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
ไปเนี่ยหยังฮะนำเรื่องเดือดร้อนไอ้หยังไปล้ำไปเหลือฮะ
เดี๋ยวฟังก่อนฟังฟังฟัง น้องอ่ะจ้างไอ้ขวัญมาตัดหญ้าให้น้องแล้วบัดเดี๋ยวเนี่ยไอ้ขวัญตัดใส่ต้นกุหลาบน้องไปสามต้นเสียโน่มันขาน
เออ
แกเราต้องรับผิดชอบต้นดอกกุหลาบมัน
หนาน
ยัง
ประเดี๋ยวนี้อย่างใดเนี่ยฮะข่าวที่หนานบอกอ่ะ
โอ้ก็ถามแล้วถามแล้วอีลุงมันทับต้องห้าไปสอบอีกุ้งอ่ะ
เออแล้วก็ประเดี๋ยวเนี่ยอีกุ้งบอกว่า
เออ
รับผิดชอบก้า ต้นดอกกุหลาบน้องสามต้นน่ะมันไม่ใช่ขายแต่มูนี่นะไอ้ปี้
อันนี้มันเกี่ยวกับกุหลาบ
มาเกลครับกุหลาบตะกี้มันมาอีกุ้งอ่ะมีต้องครับผม
เออ
เออ
ปนาน
ถามมาแล้ว
เอาละ
ผมว่าจริงๆข้าว่าโลกอะไร
ฮะ สุว่ากะ
ว่ากับป้านาน <laughs> ผมบอกป้านานว่ากุ้งมีต้องกับผม
เออ
ฮันก็
เออ
ไป
ฮัน
อะไร
ประเดี๋ยวเนี่ย
เอาเอา
โสไปบอกอีนานว่ากุ้งอะต้องกระสัว
บัดว่าต้องกับข้ากุ้งมีต้องกับผมถามกุ้งนี่นี่นี่ป้านานพอนี่แหกแต่พออันนี้กุ้งนะ
เออ
เออ
อันนี้หยัง
ต้อง
เออต้องแล้วนี่หยัง
ผม
แล้วป้านานว่ากุ้งมีต้องกับผมก็
มันคนละความหมายละลุง
ผมคนละความหมายกับผมบอกแค่อี้แล้วรู้ว่า
แล้วแต่กี้ลุงยังไปอีก
โว้ไปหู้
ปะชอบมาจนตายปะ
โอ้
นาน
เนาะ
บัดเดี๋ยวนี้นะนานกองข่าวบะถูกแล้วเอาป้าเนี่ยมาเดือดร้อนตัวเนี่ยฮะ
เออ
เวลาจะอู้อย่างวันหลังนะกองข่าวให้มันดีดีกว่านี้หน่อยนาน
เนี่ย อยู่ในซอดเรื่องเปิ้ลแล้วก็กองข่าวบดีอะป้าหนันอะ
มาสอนมาแชร์อย่างกูยืนพอฮะและอีลุงมันเป็นคนอู้รู้
อู้กับคนเดียวตัวเนอะ
โอ้
โอ้นานมาโอ้
ได้ได้
จะรับคนไม่กันนะคนใด
นานมาพี่นะ
แต่ที่แน่ๆต้องรับผิดชอบให้น้อง
ก็ได้อะ อยู่ โอ้
รับผิดชอบดอกกุหลาบรับผิดชอบ
แล้วบัดนี้จะตัดดอกกุหลาบยังบ่พอยังบ่พอของมันน่ะเซียโน่น่ะมันค้างฮะดอกกุหลาบปัญญาเราจะมาตัดไอ้หยังบัดเดี๋ยวนี้
ค่าห้ามจ้างตัดหญ้าไปสามร้อยห้าสิบ
แล้วก็แก้ดอกกุหลาบตะได
พันห้า
ตาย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 คนหนึ่งก็ได้ไอ้นานไม่ไหนอะฮะขอไปหยอกไอ้นานก็มาหาอยู่บ้านดีๆดักๆฮะ
กุ้ง
หันหลาไปตาไอ้ขวัญนะอยู่ไหนแกล้งป้นหนานแกล้งป้นหนาน
แย่งมันปากดีคนเฮาเนี่ยนะจะอู้จะอะไรอย่างนะต้องเอาฟังเขาให้มันชัวร์ๆไปนับได้นับบาทไปเลย
แล้วมันจะได้เจ็บตึงหมูเนี่ยหันก็ไปไปเสาะสตางค์มาฮือน้องแหมสามวันเสียโนมา
อยากกินกุ้งแช่น้ำปลา